เครื่องตรวจจับโลหะทำงานโดยการส่งสัญญาณสนามแม่เหล็กไฟฟ้าจาก ขดลวดค้นหาลงกราวกล่องควบคุม ประกอบด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องตรวจจับ ซึ่งเป็นที่ที่สร้างสัญญาณการส่งและสัญญาณที่ได้รับจะถูกประมวลผลและแปลงเป็นเสียงตอบรับเป้าหมายหรือโทนี่จาก สัญญาณที่ได้รับถูกกำหนดเป็นตัวบ่งชี้การแสดงผลด้วยภาพหรือเรียกสั้นๆว่า วี ดี หมายเลข วี ดี เหล่านี้จะกำหนดโดยผู้ผลิตเครื่องตรวจจับโลหะ และ เสียงที่คุณได้ยินที่เกี่ยวข้องกับแต่ละหมายเลขจะกำหนดโดยส่วนประกอบของวัตถุที่เป็นโลหะ ซึ่ง วี ดี นั้นไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงเสมอไปใส่ไว้ในเครื่องตรวจจับโดยผู้ผลิตจากรายการอ้างอิงในที่มากมายที่เก็บไว้ในหน่วยความจำของเครื่องตรวจจับควรใช้เป็นแนวทางเท่านั้น ไม่ใช่การแสดงเป้าหมายที่แน่นอน ซึ่งระบุว่าวัตถุโลหะหรือเป้าหมายใดๆภายใน สนามแม่เหล็กไฟฟ้าจะได้รับพลังงานในการส่งสัญญาณซ้ำสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของตัวเองขดลวดค้างเครื่องตรวจจับได้รับฟิวส์ที่ส่งสัญญาณซ้ำและแจ้งเตือนผู้ใช้โดยการสร้างการตอบสนองของเป้าหม ให้เครื่องตรวจจับโลหะสามารถแยกแยะระหว่างประเภทเป้าหมายต่างๆ และสามารถตั้งค่าให้ละเว้นเป้าหมายที่ไม่ต้องการในภาพประกอบนี้ เราเห็น ด้านหน้าของเครื่องตรวจจับโลหะ และมุมมองด้านข้างใต้ คอยค้นหาคุณจะเห็น สนามแม่เหล็กไฟฟ้าของเครื่องตรวจจับและคุณเห็น วัตถุที่เป็นโลหะสนามแม่เหล็กไฟฟ้า หรือที่เรียกว่ากระแสไหลลวนนี่คือ สนามของพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าที่ เกิดขึ้นเมื่อได้รับ พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าจาก ขดลวดค้นหากระแสวนเป็นสิ่งที่คุณ คอยรับกำลังส่งกลับมาหาคุณ ในรูปแบบของเสียงตอบรับหรือ เสียงเป้าหมายพูดสั้นๆว่านี่คือพื้นฐาน ของวิธีการทำงานของเครื่องตรวจจับของคุณคอยติดตาม ฉันจะเผยแพร่วิดีโอเกี่ยวกับ ความถี่เร็วๆนี้ขอขอบคุณที่สละเวลา และจำไว้หากคุณพบคุณค่าใน ตัวอธิบายนี้อย่าลืมสมัครรับข้อมูลและคลิก กระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใดๆ